สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมา อ่านำเสนอและอธิบายผลงาน อ่าของการสอบกลางภาค อ่าประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายวิชาหัวข้อพิเศษด้านพัฒนาซอฟต์แวร์ของอาจารย์เกษณีครับ ผมนาย Fah Phufa แดงสและรหัสนักศึกษา หกห้าสี่สองสามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ อ่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอ่าอธิบายในส่วนของ อ่า interface แล้วก็อ่าในส่วนของโค้ดที่อ่าได้เขียนไว้ใน Visual Studio Code นะครับผมอ่า อ่าอันดับแรกเนี่ยผมจะเริ่มจากอ่าการเริ่มผมจะเริ่มจากไอ ตัวเวอร์ชันนะครับผมต้องบอกก่อนว่าอ่า React เนี่ยผมก็จะได้ทำการอัพเป็นเวอร์ชันอ่า สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมอ่า ทีนี้อ่า ในในส่วนที่ผมจะอ่าอธิบายอ่าเป็นส่วนแรกก็คือในส่วนของ header นะครับผมอ่าส่วน header ก็คือไอ้ส่วนข้างบนเนี่ยครับ นะ ก็คือ header นะครับ อ่า อ่าผมก็จะทำการ import link นะครับผมจาก React Router นั่นเอง ก็ทำการเรียกใช้อ่าฟังก์ชัน header นะ ครับอ่า class name ก็คือไอตัวนี้ก็คือ background พื้นหลังนะครับผมอ่า ตัวนี้ก็คือ text ไว้ก็คือไอตัวข้อความสีขาวนะครับ ครับตัวข้อความตรงนี้นะ อ่า ครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อ ComSci Coffee Shop เมื่อกี้นะ เนี่ย ครับนั่นแหละ อ่า class name ครับผมอ่า height ก็คือความสูงแล้วก็ width ก็คือความสูงในแนวนอนนะ ครับ image logo ก็คือ รูปภาพตรงนี้นั่นเองนะครับผมผมก็อ่า ได้ใส่ไว้ในโลโก้ตรงนี้ครับผมอันนี้ครับก็คือใส่ไว้ในโฟลเดอร์ image นะ อ่า นี่ก็จะเป็นอ่า background นะครับผมอ่า อันนี้ในส่วนนี้ก็คือ home กับ about us นะครับผมไอ้ hover นี่ก็คือตอนที่เราเลื่อนเมาส์ไปตรงเนี้ย มันจะทำการเปลี่ยนสีนะ เพราะว่าผมเนี่ย อ่า อ่าได้เซตมันเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีเทาครับผมไอตัว hover เนี่ยที่จะทำให้อ่าเอฟเฟกเนี่ยมันเปลี่ยนนะเนี่ยเนี่ย ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ header นะครับผม อ่าลำดับต่อมานะครับผมที่ผมจะทำการอธิบายก็คือในส่วนของ footer นะครับผม footer ก็คืออ่าในส่วนด้านล่างเนี่ยครับ footer dot tsx นะครับ อ่าเนี่ยครับ เรียกใช้ฟังก์ชัน footer ครับ พื้นหลังสีดำแล้วก็อ่า <coughs> ข้อความสีขาวนะครับผม <coughs> อันนี้ก็เป็นข้อความนะครับผม อ่า ต่อมาก็จะเป็นอ่าในส่วนของหน้า home นะครับผม นี่ก็คือหน้า home ครับ อ่า ครับนี่ก็จะเป็นหน้า home ของผมก็ยาวนิดนึงนะ import อ่าผมก็ทำการ import use state from React นะครับผม แล้วก็ import menu from type menu ครับผม อ่า type menu ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ import menu from data menu data ก็คือตรงนี้นะครับผม <coughs> ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตะกร้าสินค้านะครับผม เนี่ยก็คืออันนี้ แล้วก็ยังไม่มีสินค้าในตะกร้านะก็คืออ่าพวกนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นราคารวม อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า อ่า ครับไอ้พวก อ่า ระดับความหวานนะครับผม เนี่ย ครับ ก็จะเป็นแบบ อ่า อะไร ให้เลือกนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ หากสมมุติว่าเรา อ่า ได้ทำการที่จะ อ่า กดเลือกนะครับผม สมมติผมเลือกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปานกลางเนี่ยปุ๊บ ผมก็ลงตะกร้าเนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ <coughs> แต่ถ้า ถ้าสมมติว่า อ่า ถ้าสมมติว่า อ่า ผม ผมเลือกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันเดิมนะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ก็คือ อ่า จะเพิ่มให้อัตโนมัติในช่องนี้เลย แต่ถ้าสมมติว่าผมเลือกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกช่องนะครับผม มันจะ มัน มัน มันก็จะเป็นคนละช่องกันนะ เพราะว่า อ่า ความหวานมันต่างกันนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของราคารวมชัดเจนนะครับผม ก็แสดงชัดเจนนะ อ่า อันนี้คลิกดูนะครับ อ่า ซึ่งไอตัวเมนูเนี่ยที่ผมดึงมาเนี่ย เนี่ยครับ นี่ก็คือไอส่วนรายละเอียดที่เห็นในหน้าจอ interface นะครับผม ก็จะอยู่ใน อ่า เมนู Data นะ <coughs> เนี่ยครับ ไอ ดี ก็คือ อ่า ลำดับมานะครับผม Title อ่า แล้วก็คำอธิบาย อ่า แล้วก็นี่ก็จะเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพนะครับผม ประมาณนี้ครับผม <coughs> อืม อ่า <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับผม แล้วก็เป็น cart item นะ ต่อมาในส่วนที่ผมจะได้ทำการรีวิวก็คือ เอ๊ะต่อมาที่ผมจะอธิบายก็คือ ในส่วนของ about us ก็คือเป็นการแนะนำเกี่ยวกับตัวเรานะ ก็จะอยู่ใน about นี่ครับ about จุด tsx นะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า image ทับ profile นะครับผมก็คือผมได้ทำการอ่าเอารูปเซฟรูปนี้ครับอ่าไว้ในโฟลเดอร์ image นะ ก็คือโปรไฟล์ตัวนี้ครับ อ่า จากนั้นเนี่ยก็คืออ่าความสูงในแนวนอนก็จะเป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ความสูงในแนวตั้งก็คือ ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะ อืม นี่ก็จะเป็นชื่อผมนะครับผมเมื่อกี้นะ อ่า text center ก็คือตรงกลางนะ ครับก็นี่ก็จะเป็นในส่วนของอ่าตัวนี้ครับ อีเมลนะ ก็คือผมจะเซตเป็นสีเทานะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าไอตัวตัวไอคอนนะครับผม ไอคอนโทรศัพท์นั่นเองนะ อ่า ครับ อันนี้ก็จะเป็นไอข้อความอ่าโทรศัพท์นั่นเอง ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ about นั่นเองนะครับ อ่า อืม อ่า ต่อมานะครับผม อ่า อ่า นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ main layout นะ index tsx ครับผม อันนี้ก็จะเป็น อ่า path นะครับผม ก็คือแบบ อ่า เส้นทางผ่านมานะ ครับ เดี๋ยว อ่า เราก็จะมาลองกดเล่นดูนะครับผม อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์หวานมากเพื่อลงตะกร้าครับผม อ่า อืม แคปปูชิโน่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามร้อยสามสิบบาทก็อ่ามีการรวมราคาเอาไว้ด้วยนะ ครับ ครับผมอ่า อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของอ่าผลงานอ่าสอบกลางภาคในครั้งนี้นะครับผมก็ อ่า ก็อ่าการนำเสนอของผมเนี่ยก็ขอจบอ่าเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับ